ลิซ่า BLACKPINK ครองอันดับหนึ่งศิลปินหญิงที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในโซเชียลมีเดียทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบสอง สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดมาส่องความฮอตของลิซ่ากันอีกแล้วนะคะ ฮอตไม่หยุดไม่หย่อนเลยค่ะ จากความดื้อความซนในคอนเสิร์ตก็น่าจะรู้ นอกจากแอดจะมาส่องดูสถิติของลิซ่าแล้ว แอดยังนำโมเมนต์เล็กๆน้อยๆในคอนเสิร์ตมาฝากกันด้วยค่ะ ว่าแต่จะมีอะไรบ้างนั้นเราไปรับชมกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เวลาเกาหลี ลิซ่าได้รับการเสนอชื่อให้เป็นศิลปินหญิงในโซเชียลมีเดีย สิบ อันดับศิลปิน ที่ได้รับการกล่าวถึงมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งประกาศโดยบริษัทวิเคราะห์โซเชียลมีเดียของสหรัฐ และแพลตฟอร์มข้อมูลตลาดผู้บริโภค Nextbackref จากการประกาศอย่างเป็นทางการ ลิซ่าอยู่ในอันดับที่ เจ็ด โดยรวมจาก สิบ อันดับแรกของศิลปินที่ถูกพูดถึงมากที่สุดบนโซเชียลมีเดีย และอันดับที่หนึ่งของโลกในฐานะศิลปินหญิง ลิซ่าและเทเลอร์ สวิฟต์เป็นศิลปินหญิงเพียงคนเดียวที่ติด สิบ อันดับแรก ลิซ่าไต่อันดับขึ้นชาร์ตอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แสดงให้เห็นถึงสถานะที่แข็งแกร่งและความนิยมของเธอ ด้วยการเข้าสู่ สิบ อันดับแรกทุกครั้ง ลิซ่าแสดงให้เห็นถึงความนิยมที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังมีความนิยมของลิซ่าทั้งในเกาหลีและต่างประเทศนั้น ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีทีท่าว่าจะลดลงเลย นี่เป็นศิลปินเดี่ยวหญิง K-pop คนแรกของโลก และเป็นสถิติเดี่ยวในหมู่สมาชิก BLACKPINK และสุดท้ายนี้นะคะ แอดก็มีโมเมนต์ความขี้เล่นขี้ดื้อและความเซ็กซี่ของลิซ่าในช่วงโซโล่ในคอนเสิร์ตมาฝากด้วยค่ะ ทัวร์คอนเสิร์ตที่อัมสเตอร์ดัมเป็นเมืองหลวงของประเทศเนเธอร์แลนด์ ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำอัสเตอร์ จังหวัดเนเธอร์แลนด์ ปัจจุบันเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของเนเธอร์แลนด์ และใช่ค่ะ คอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นการจบเวิลด์ทัวร์ยุโรปอย่างเป็นทางการและเซอร์ไพรส์ปิดทัวร์คอนเสิร์ตยุโรปที่อัมสเตอร์ดัมน่ารักมากๆค่ะ สาวๆสวมใส่ชุดซานตาคลอสร้องเพลงคริสต์มาสด้วย เหมือนคอนเสิร์ตปี สองพันสิบเก้า เลยค่ะ ลิซ่าสวยมากมายไม่พักเลย หุ่นดีสุดๆ สัดส่วน เก้าต่อหนึ่ง หุ่นทองคำ ลูกรักพระเจ้า ลิซ่าสวยไม่มีหยุดสวยมีออร่ามากขึ้นทุกวันค่ะ ในช่วงโซโล่นั้นลิซ่าไม่แผ่วอีกเช่นเคย ใส่เต็มไม่ยั้งหัวใจแม่ๆเกือบจะวายกันเลยทีเดียวค่ะ ลิซ่าไม่อ่อนโยนเลย เซ็กซี่กราวใจมาก และนี่ค่ะก็เป็นสถิติที่แอดนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน รวมถึงโมเมนต์น่ารักน่ารักในคอนเสิร์ตด้วยค่ะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Okay, one second. One. <laughs> Okay, let's go. Merry Christmas! Merry Christmas!